สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้เรามาต่อ อี พี สามสิบเก้า กับ อี พี สี่สิบ กันนะครับ ไปฟังกันเลยครับ ไม่สู้ หา อะไรเนี่ย เอื้อ เจ้าเป็นใคร ทำไมไม่สู้ ได้แค่หลบ สู้กับไม่เป็น การปกบังเมฆและท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยไม้เลื่อยพิษยูคามองไม่เห็น การดูดซึมเกินพิกัด อ้าว อันตราย กำลังจะระเบิด เออเออ อันตราย หลบไป ฮ่าฮ่า ตราบใดที่ยังเป็นเจ้า เจ้าจะปกป้องมันโดยไม่รู้ตัว ชุน ปรากฏว่าเจ้ามีอารมณ์เดียวกันในตอนแรก สี่ปีก่อนที่ป่าจันปีศาจ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว อาณาจักรลับลั่วเหอ ในที่สุดวันหนึ่งข้าจะช่วยเจ้าด้วย คนประหลาด เขาเป็นใครกันนะ อาจารย์ เซียนเย่ เสื้อผ้าของท่านสกปรกมากนะ เซียนเย่ วันนี้เจ้าไปไหนมา ท่านอาจารย์ หลังจากพิธีปลูกป่าทางภาคเหนือสิ้นสุดลงข้ามีเรื่องอยากจะบอกท่าน อืม ก็ได้ ฝ่าบาท เมื่อกี้มีชายลึกลับส่งทองมาให้ กล่าวเพื่อชดเชยการสูญเสีย โอ้ ชดเชยการสูญเสียของข้าเหรอ นี่เขาจ่ายคืนให้ท่าน เมื่อเร็วๆนี้ ข้าทำให้หลายคนไม่พอใจหรือ รายงานด่วน ข้าน้อยรายงานต่อฝ่าบาท ผู้คนจากทวีปรกร้างตอนใต้วัดมาเยี่ยมโดยไม่คาดคิด ว่ากันด้วยเรื่องของการแต่งงาน เนื่องจากองค์หญิงไม่สามารถเสด็จไปยังทวีปถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ได้ทันเวลานักบุญจึงโกรธมาก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สิ่งประดิษฐ์วิญญาณมีมนต์ขลังที่พัฒนาโดยใช้หินวิญญาณเป็นพลังงานนั้นค่อนข้างประสบความสำเร็จและข้าได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะกองกำลังของโลกบ่มเพาะและตระกูลเหวยเฉิง ใช้เวลาไม่นานหลายปีจนกว่ากองกำลังจำนวนมากในถิ่นทุรกันดารทางตอนเหนือจะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว เจ้าหญิงของข้าจากถิ่นทุรกันดารทางตอนเหนือจะไม่ต้องแต่งงานในที่ห่างไกลอีกต่อไป และแต่งงานเหมือนที่นางทำมานับพันปี ฝ่าบาท นักบุญหญิงถิ่นทุรกันดารใต้แข็งแกร่งที่สุดในโลกโปรดคิดใหม่อีกครั้งนะฝ่าบาท ข้าน้อยว่าปล่อยนางไปเถอะ จักรพรรดิเสด็จสวรรคตในบ้านเมือง และขณะนี้สถานการณ์คลื่นใต้น้ำหากเกิดภัยพิบัติขึ้นในวันเดียว ไม่ว่าข้าจะอยู่อย่างไร พี่ชายของข้าจะต้องตายต่อหน้านาง <laughs> สาวน้อย นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการ ชุดอัศวินที่ฮิตที่สุดในขณะนี้ ว้าว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในที่สุดข้าก็สามารถแสดงความกล้าหาญท่องแม่น้ำและทะเลสาบได้ ห้องนุ่ม ถ้าบินไปเกิดเป็นเทพไม่ได้ อายุขัยของมันใต้ก็อยู่แค่ร้อยปีเท่านั้น เชียวโว เจ้าก็โตแล้วเหมือนกัน เจ้าอยากแต่งงานไหม เจ้ามีสามีแบบไหนที่เจ้าชอบก็แล้วแต่เจ้านะ ฮ่าฮ่า เช่นเดียวกับฉางจุน ตัวอย่างที่ดีที่สุดคือผู้ชาย เป็นเรื่องที่ดี ข้าจะเป็นเหมือนอาจารย์ เฮ้อวะ เฉียวลู่ พิธีรกร้างว่างเปล่าทางตอนเหนือจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ อะไรนะ ข้าได้ยินมาว่าพรุ่งนี้ เจ้าจะเป็นประธานในพิธีรกร้างว่างเปล่าทางตอนเหนือในปีนี้ในฐานะนักบวช ข้าเหมือนได้ย้อนกลับไปในวันที่ข้าสะสมความรู้ครึ่งปีในชั่วข้ามคืน เครียด แต่จงกล่าวกับพระภิกษุทั้งหลายว่า ที่จริงคือถวายเครื่องบูชาบนแท่นสูงเพื่อจัดแสดงและยกลงมา ท่านอาจารย์ รอจนกว่าพิธีกรรมแห่งถิ่นทุรกันดารทางตอนเหนือจะสิ้นสุดลงอย่างปลอดภัย หยุด อย่าพูดแบบนั้น มันอาจจะจบลงโดยโศกนาฏกรรม เจ้าอาจไม่ได้เจอนางอีกครั้งหลังจากพรุ่งนี้ อย่าถามว่าทำไมข้าถึงมีความรู้สึกเหมือนเดจาวู ดูเหมือนว่าข้าจะประสบกับสถานการณ์นี้เช่นกัน โอ้ย โอ้ยเจ็บ ฮะ ไม่มีใคร ถิ่นทุรกันดารเหนือ ในตำราต้นฉบับ จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งพิธีป่าทางภาคเหนือได้ถูกจัดขึ้นในที่สุด เป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปรกร้างว่างเปล่าทางเหนือ การสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าสามารถดลใจผู้คนได้ ว่ากันว่ายิ่งบูชามากเท่าไหร่ แม้ว่าในชีวิตนี้ เวลาสถานที่และความเสียสละนั้น และชีวิตสุดท้ายมันแตกต่างกันทั้งหมด เจ้าอาวาสวัดป่าเหนือ พี่ชายไม่ต้องห่วงข้า ข้าจะทำให้ดีที่สุด จีริ เฉินเหลียง พระเจ้าหมู่ยู่ ขอแสงแห่งคำอธิษฐาน อวยพรให้ชาวโลก ปัดเป่าความขุ่นและควบคุมวิญญาณ เพลงนิรันดร อ้า วิญญาณที่แข็งแกร่งมากถูกบังคับ มันแปลก ข้าไม่เคยเห็นสิ่งประดิษฐ์วิญญาณแห่งน้ำแบบนี้มาก่อน เพราะข้า นอกจากนี้ยังเป็นการดีที่จะรวบรวมข้อมูลบนคลาวด์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานอกจากนี้ยังเป็น ตั้งแต่ข้ามาที่อาณาจักรหยาน ข้าอยากจะสอดแนมสิ่งหนึ่งอยู่เสมอ สิ่งประดิษฐ์วิญญาณแห่งน้ำ ชาตินี้ตระกูลเหวยเฉิงจะซ้ำรอยหรือไม่ เออฮะ ตระกูลเหวยเฉิง ทรุดโทรมลงกับพื้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สามสิบเก้า กับ อี พี สี่สิบ กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ